ได้จ้า ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการจับคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันนะครับผมว่าจะมีใครเจอใครกันบ้างนะ มี AS โมนาโกนะครับผมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ อินเตอร์มิลานเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม บาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะ แล้วก็วูฟแฮมตันของเรานะครับผมเจอกับบียาร์เรอัลนะโอเค เดี๋ยวในเลกแรกเนี่ยผมจะทำเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือส่งชุดตัวสำรองลงไปนะแล้วเลก2ค่อยเอาจริงนะครับในวันที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวหลุยส์ดีอาร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเย็ดแค่ที่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าลิเวอร์พูลจะมาปิดดีลช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนะครับผมแล้วก็เป็นดีลใหญ่เลยนะผมไปฟังพี่นิกมาเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปอยากได้ตอนช่วงตลาดซัมเมอร์ใช่ไหมครับผมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลนะแต่ว่ามันมีสเปอร์มาอยากได้ไงก็เลยต้องแย่งมาก่อนนะอารมณ์ประมาณเหมือนจีบสาวปะแบบเราเล็งคนนี้ไว้อยู่อะแต่เรายังไม่อยากจีบใช่ไหมแบบพอมีคนมาแย่งจีบปุ๊บกูใส่ตัดหน้าก่อนเลยนะครับผมเกมที่เราจะไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปแล้วก็จะกด quick sim มานะครับผม ทันแทนเสมอ 2-2 โอ้โหอะไรวะเนี่ยได้ประตูจากทางด้านของไหวชาญแล้วก็คายฮาแวตนะครับผมมาเกมกับไบรตันผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปเลยนะกด quick sim เหมือนเดิมครับผม โอเคชนะไปได้3-0นะครับได้ประตูจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นาทีที่1นะโอ้โหมึงยิงตั้งแต่เขี่ยลูกเลยปะเนี่ยแล้วก็มีคายฮาแวตนะครับผมแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวผมขอดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแป๊บนึงนะครับผมเมื่อกี้เราเสมอ1นัดแล้วก็ชนะ1นัดใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราอยู่อันดับที่1ของตารางเหมือนเดิมนะครับแข่งไป31นัดมี73คะแนนนะรู้สึกว่าจะแข่งเยอะกว่าลิเวอร์พูลอันดับที่2อยู่นัดหนึ่งนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งไป30นัดมีอยู่67คะแนนนะถ้านัดหน้าลิเวอร์พูลชนะได้เนี่ยซึ่งลิเวอร์พูลจะไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับผมถ้าชนะได้เขาก็จะขยับขึ้นมาเป็น70คะแนนนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเกมลีกของเราน่าจะยังไม่ขาดลอยนะเนี่ยโอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับบียาร์เรอัลในเลกแรกเนี่ยแต่ผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปแล้วก็จะเข้าไปเล่นนะครับผมไม่ quick sim ละเราจะมาในระบบ 4-3-3 แบบ false nine เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นฟานเดอร์ฟอร์นะกองหลังทากังกาโทโมรี่นะครับแบ็กซ้ายซินเชนโกแบ็กขวาเซอร์จินโยเดสกลาง3คนจะมีโอลิเวอร์สคิปเจมาดิสันแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับผมปีกซ้ายหวางอิชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็กองหน้าตัวต่ำจะใช้เป็นคายฮาแวตนะครับส่วนทางด้านของบียาร์เรอัลเนี่ยเขามาในระบบ 4-1-4-1 นะน่าจะมาเน้นเกมบุกนะครับผมโอ้โหแล้วทางด้านปีกขวาจะใช้เป็นเมสันกรีนวูดนะในวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่โอ้โหกระแสกรีนวูดนี่มาแรงมากเลยนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กด้วยนะครับผมโอเคจัดไปเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกที่ 1 ระหว่าง วูฟแฮมตันวันเดอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลนะครับผมอยู่ๆสมองกูว่าช็อตไปทางนั้นเฉย โอเคทางด้านบียาร์เรอัลจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับนิโคลบาเรล่า เสียไว้ โอ้โหมัน สวย เดสแทงมาช่องนี้ให้ที่ทางด้านของเปโดเนโตเปิดเข้าไปที่เสาสองมีไหวชานชาร์จเจ้าโอ้โหกินวูด เมซันกินวูดเปิดเข้าไปในกรอบลูกนี้ฟานเดอร์ฟอยขวาสบายนะครับผมไปสวน ไฮฮาแวตส่งต่อมาลูกนี้ที่เดสส่งต่อขึ้นกันไปที่ฮาแวตไหลมาที่เจมาดิสันมีช่องกดที่ซ้าย เอาหลุดท้องยิงซ้ำอีกทีโอ้โหสองแตก พีน่าให้มาที่กินวูดนะครับผม กาซิเย่บาเลล่าอุ้ยแดนนี่เจมยิงลูกนี้ไปติโอ้ยชิบหายชิบหายอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ โอเคโทโมริเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งโอ้ ผมกดเคลียร์แล้วนะทำไมมันไม่เคลียร์กันวะ เบียร์เรียได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0จากทางด้านของมอยเซคีนนะครับผมเนี่ยนะตะกี้คือผมกดเคลียร์กดปุ่ม O จนแบบโอ้โห ปุ่มจะหลุดมันไม่ยอมเคลียร์กันนะครับเนี่ย อะไรวะผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันโดนเบียร์เรียนำไปได้ก่อนที่1-0นะครับผม โอ้โห กินวูดตัดเข้าในมาลูกนี้บล็อกโอเคโทโมริเคลียร์ดิเฮ้ย เนี่ยมันชอบไม่เคลียร์ให้ผมอะผมไม่รู้มันเป็นอะไรของมันวะเฮ้ย เนโต้ไหลเข้ากลางมาที่ฮาแวตนะครับผมฮาแวตทางด้านซ้ายสุดมีทางด้านของไวชันตบคืนโอ้โหคืนไปไกลมาเกินป่ะพี่ บาเลล่า นิโคลบาเลล่ายกไปในกรอบลูกนี้โอ้ย เดสเปิดเข้าไปตรงกลางก่อนนะครับผมที่ทางด้านโอ้ยแมนด้วยฮาแวต ตัดเข้าซ้ายมาช่องนี้ส่งต่อไปที่ทางด้านของไหวชานกดจอลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามตีเสมอ1-1จากลูกสวนกลับของทางด้านไหวชานนะครับผม นี่ โอ้ กว่าจะยิงได้ปะคุณ ต้องชมทางด้านของฮาแวตนะครับตัดเข้ามาลูกนี้แล้วแทงต่อให้ที่ไหวชานกดจอลูกนี้ถ้ายิงไม่เข้าอีกกูจะด่าให้ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนะครับผมตัวไหนยิงได้ผมเปลี่ยนออกหมดอะ ผมจะเปลี่ยนไหวชานออกนะครับผมจะส่งทางด้านของคริสเตียนพูลิสิตลงมานะอีกคนนึงจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบงนะครับผมลงมาแทนทางด้านเคอร์ติสโจนนะแล้วก็ เออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะครับผมลงมาแทนคายฮาแวตนะแล้วก็จะส่งขึ้นไปเป็น ST เลยนะโอเคประมาณนี้นะครับผม เนโตเคลียร์มาได้ก่อนที่แดนเจมส์คืนไปที่กินวูดใหม่แดนเจมส์ยิงยัด โอ้ยเกินไปเปล่า โอ้โห
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net. It's a wonderful goal.
โอ้โหเกิน ไปภูริสิทธิ์กระชากโอ้โหกระชากอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน โอ้โห หัวจะปวด สกิปแทงออกมาช่องนี้ที่ทางด้านมาดิสันนะครับผมมาดิสันโอ้โห พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โหงานหยาบจัดผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับเป็นทางด้านของบียาร์เรอัลบุกมาขึ้นนำไปได้ก่อนที่2-1นะเดี๋ยวเราต้องไปดูในเลข2กันนะครับสถิติหลังเกมเนี่ยเราครองบอลเยอะกว่านะครับผม51-49% นะโอกาสยิง5-6 ครั้งโอกาสเป็นประตู 1.3 ต่อ 2.8 ครั้งนะครับผม โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวนัดนี้ผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปเลยนะผู้รักษาประตูจะใช้เป็นเมสริเยนะครับผมกองหลังอุปาเมกาโนกับจอห์นสโตนนะแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาลิสเจมกลาง3คนจะมีลูเบนเนเวสตอนนี้ฟันเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอมี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนัดนี้เราต้องชนะให้ได้อย่างน้อย1-0เพื่อที่จะไปยิงจุดโทษนะครับผม สวยลีเจมส์แทงออกไปช่องนี้ที่เออร์ลิงฮาแลนด์ cross เข้ามาในกรอบโอ้โหโกลินี่มาคว้าไปได้ก่อน โกลินี่สาดยาวมาลูกนี้ติดจอห์นสโตนนะครับผมอุ้ย บเดนกูโอเคเนเวส ไมเซคินโอ้ โหพวกมึงเป็นใครกันวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดผิด โอ้ยโดนจุดโทษเลยเหรอ แล้วคนยิงจะเป็นทางด้านของเมซันกินวูยิงโอ้โห งานยาวแล้วทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย อุ้ยสวย โดกูตบคืนกลับมาลูกนี้โอ้โห โดกูไหลมาลูกนี้ที่ลีสเจมยิงยัดโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามที่เสมอมาเป็น1-1จากทางด้านของลีสเจมนะครับผมนี่ติดชาโชว์แม่งเลยอ้าว โอ้โหเราไม่เปิดให้กูดูต่อเลยนะ นี่นะผมต้องชมโดกูเลยนะแล้วก็ให้ลีสเจมมายิงยัดสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยเลยฮาแลนด์แทงไปช่องนี้โอ้โหทำไมบอลเป็นอย่างนั้นวะ อุ้ย ชิบหาย ชิบหายโอเคแม็กซ์เยปัดไปได้แล้วเขาจะซ้ำหรือเปล่ามาเซคีนโอเค โอ้ยจาน เฮ้ย เฮ้ยตะกี้ไม่ฟาวได้ไงเฮ้ย
And in! Oh yes! Exactly what they were hoping to produce.
ไม่ จังหวะตะกี้อะไรกิรอนถึงบอลก่อนไม่ใช่หรอ
Well, you have to ask, where's the defending?
เนี่ย
The keeper is completely exposed.
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูแม่งดิ
To finish it, and he did it really well.
โอ้โหโคตรเกรียน อ่ะ
It's a good goal. Able to keep possession. Pulisic.
ฮาแลนด์แทงไปที่ช่องนี้ที่พูลิสิตลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะบอกโอ้เฮ้ยมึงเปิดได้ใครวะเพื่อนเนอะ ดานิเอลเจม เปิดเข้ามาลูกนี้จอห์นสโตนเคลียร์โอ้โหเคลียร์ไม่แม่น ฮาแลนด์แทงไปช่องนี้ที่โดกูนะผมโดกูหลุดแล้วโดกูมีช่องกดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามที่เสมอมาเป็น2-2จากทางด้านของเจอร์มี่โดกูนะครับ สวนกันไปสวนกันมาสุดท้ายมาจบที่ทางด้านของโดกูยิงเข้าไปได้นะครับผม ต้องชมฮาแลนด์นะแทงไปช่องนี้โดกูหลุดเลยนะผมมีเวลามีทางเลือกยิงด้วยขวาเข้าไปมุมนี้ก็ไม่พลาดนะ โอ้โห
Pulisic has lost it. Well, in terms of added time, a
แดนเจม
1 minute.
อุ้ยชิบหาย
Can he make it count?
โอ้ โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันยังเสมอกับบียาร์เรอัลไปที่2-2อยู่นะ เดี๋ยวจะปรับไปเล่นเป็น 4-4-2 แบบแฟลตนะจะถอดทางด้านของ รูเบนเนเวสต่อไปแล้วกันนะครับผมจะส่งคายฮาแวตลงมาแทนนะ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม ฮาแลนด์แทงมาช่องนี้ที่ฮาแวตหลุดเลยนะครับผมฮาแวตส่งต่อคืนกันไปที่โฟเดนยิงจะจ่อเรียบร้อยนะครับผมกูไม่ยิงเองไล่เวน วูฟแฮมตันได้ประตูแซงขึ้นนำเป็น3-2จากทางด้านของเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะครับนี่ท่าดีใจโคตรเท่ ผู้ชมฮาแลนด์อีกแล้วนะครับผมโห แทงมายังสวยแล้วก็ ไคฮาแวตนี่ใจกว้างเป็นมหาสมุทรเลยนะครับผมส่งต่อไปที่โฟเดนโล่งๆยิงลูกนี้ถ้ามึงยิงไม่เข้านะ โอเคมาตอนนี้สกอร์รวมเท่ากันที่4-4แล้วนะครับผม สวยพูลิสิตให้มาที่ฮาแลนด์นะครับผม ฮาแลนด์แทงมาลูกนี้พูลิสิตวิ่งแข่งโอ้โหพูลิสิตวิ่งเร็วกว่าเยอะ พูลิสิตล็อกมาหนึ่งทีส่งต่อมาลูกนี้ฮาแลนด์ยิงจ่อๆเรียบร้อยนะครับผมเย็ดแค่ โอ้โห wolverhampton ได้ประตูทิ้งห่างเป็น4-2จากทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็สกอร์รวมตอนนี้ขึ้นนำแล้วนะผมเป็น5-4นะโอ้ ว้า นี่นะผมต้องชมความเร็วของพูลิสิตเลยนะแล้วก็หมุนตัวหนึ่งทีแทงมาที่ฮาแลนด์ยิงจะจ่อลูกนี้ถ้ามึงยิงไม่เข้านะ ยิงเอากาไม่ต้องรับเลยนะครับผมถ้ารับก็มือหักอ่ะ เอ้าทำไมนั่นเป็นลื่นล้มอ่ะ โอเคสวย รีเจมส่งมาที่ฮาแลนด์นะครับผมแทงต่อไปช่องนี้โอ้โหไม่แรงเลย หาแวตส่งมาที่โดกูโอ้โห รีเจม ลากที่ไปเองนะครับผมรีเจมคอร์สเข้าไปในกรอบลูกนี้โฟเดนมงโอ้โหถากเสาไปเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวบ้างนะครับผมจะถอดทางด้านของใครเดียวเลกิลอนออกไปแล้วกันมันติดโทษใบเหลืองนะครับผมจะส่งเซอร์จินโยเดสลงมานะอีกคนนึงจะเป็นอุบาเมกาโน่นะครับผมถอดออกแล้วจะส่งโทโมรี่ลงมาแทนนะ โอเค แมคโทมิเน่ให้มาที่กรีนวูดไอ้นี่มันเป็นแมนยูสาขา2ป่ะเนี่ยเฮ้ย ผมมีนักเตะเก่าแมนยูหลายคนมากเลยนะครับผมทีมนี้ โทโมรี่ออกไปด้านข้างที่พูลิสิตนะครับผม โฟเดนแทงมาช่องนี้ที่ฮาแวตอ้าวฮาแวตหลุดเปิดเข้าไปเสาสองให้ที่โดกูช้าจะจ่อโอ้โหโกลินี่เซฟได้ เบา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 ช้าเลยช้าเลย โอ้โหบอกช้าเลย อุ้ย โอเคโทโมรี่เคลียร์ทิ้งไปได้ก่อน จานหมดเวลาแล้วจาน มันคืนหลังแล้วจาน เคลียร์สวย จานมันคืนหลังแล้วจานเอ้ยขี้โกงปะเนี่ยโอเค เคลียร์ไปเลย อ๋อ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันบุกมาชนะบิยาริอัลไปได้ที่4-2นะสกอร์รวมเป็น5-4นะครับผมกลายเป็นว่าวูฟแฮมตันสามารถเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสถิติหลังเกมเนี่ยเราครองบอลเท่ากันนะครับผม 50-50 นะโอกาสยิงน้อยกว่านะครับผม5-7 ครั้งนะแต่โอกาสเป็นประตูของเราเยอะกว่านะครับผม 3.6 ต่อ 3.1 ครั้งนะโอเคครับผมหลังจากที่เราสามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหน่อยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ยังนำอยู่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับผมแข่งไป 32 นัดมี 74 คะแนนนะ ตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะครับผมแข่งไป 31 นัดมี 68 คะแนนนะลิเวอร์พูลนัดหน้าเจอใครวะเนี่ยลิเวอร์พูลในนัดหน้าจะออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมหวังว่าเวสต์แฮมจะช่วยฉุดไว้ได้นะนี่แล้วเราก็ได้เงินสมทบจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายไปได้นะครับผมได้เงินมาที่ 10 ล้านปอนด์นะแต่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้แล้วนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れない。